สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของ monster ที่กำลังจะแจกเร็วๆนี้นะครับก็คือตัวของน้อง Blacksmith นะครับผมธาตุแสงละกันเนาะทำไมไม่เป็นธาตุมืด <laughs> จะธาตุมืดถ้าแจกก็เวอร์เกินนะครับผมอ่า Blacksmith แสงนะครับผมจะแจกในวันที่สิบนะฮะก็คือพรุ่งนี้นะครับแล้วก็สิ้นสุดถึงวันที่สิบสองนะครับมีเวลาประมาณสองวันนะครับเพื่อนๆซึ่งรายละเอียดของเวลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกับเวลาเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมซึ่งง่ายๆเลยเราก็ลงดันทั้งหมดสิบชั้นแล้วก็เอาเศษสกอร์เนี่ยมาเปิดแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของ Blacksmith ธาตุแสงเองอ่ะแล้วก็ตระกูลของน้องเข้าเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่เฟียวเงาะนะครับผมอ่ะก็บอกก่อนนะครับว่า <coughs> ใครที่อยากให้ทำรีวิว Blacksmith แสงฝากกดหนึ่งให้หน่อยนะครับเพราะว่ามีอยู่พอดีนะครับผมอ่ะมีน้องด้วยนะครับไปให้ดู มีน้องพอดีเลยนะครับผมใครที่อยากแบบพี่ผมอยากดูรีวิว Blacksmith แสงนะครับผมหรือรีวิวเนี่ยตระกูล Blacksmith เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปรีวิวให้แต่ไม่มีมืดนะบอกก่อนนะ มีครบทุกธาตุแต่ไม่มีมืดเพื่อ <laughs> อยากได้มืดมากนะผมอ่ะ Blacksmith แสงมีอยู่นะครับทุกคนดู อืมอืมอืม มีใส่อะไรขึ้นนี่เอาเสีย น่าจะเคยปั้นนะถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีอยู่นะฮะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะเอาเรียบร้อยน่าจะอยู่ในคลังหรือเปล่าหรือแบบไปอยู่ในทองแล้วแต่ว่ามีอยู่นะครับผมอาจจะมาทำให้โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของ Blacksmith กันก่อนละกันนะครับว่าเอ้ย Blacksmith แสงมันเก่งไหม skill น้องเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ Blacksmith แสง อืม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  อ่าเรียบร้อยครับผมมาดูกันนะครับ Blacksmith แสงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ skill ที่หนึ่งของ Blacksmith เนาะก็เป็นการตีนะครับแบบนี้ ปากแล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดเคส stun นะฮะแล้วก็ skill ที่สองครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยให้กับพรรคพวกทุกตัวเนี่ยเป็นเวลาสอง turn นะครับแล้วก็ถ้าติดในเรื่องของเอฟเฟกต์แบบยอดเยี่ยมนะฮะเอฟเฟกต์ great นะครับผมอ่ะขออภัยถ้าอ่านออกเสียงผิดเสียงถูกนะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นการเพิ่มนะครับผมแบบ buff ฟ้าเนี่ยตอนแรกมันสอง turn ใช่ปะมันกลายเป็นสาม turn นะครับประมาณนั้นเป็นต้น อ่าก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่ดีก็คือ buff ได้นะผม buff ดาบแล้วก็ buff เกราะได้นะผมเฟียวเงาะนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญไคลแม็กคือ skill ที่สามครับลดเวลา cooldown ให้กับพรรคพวกลงหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการเพิ่มระยะเวลาของ buff ฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่ง turn จากสอง turn กลายเป็นสาม turn อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีก เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่แย่นะผมอ่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่แย่ลด cooldown ได้เพิ่มแบบเพิ่มเอ่อเหมือนคล้ายๆกับเพิ่ม buff ฟ้าให้มัน turn เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของ Blacksmith แสงนะครับผมทีเนี้ยตัวของ Blacksmith แสงเองอ่ะมันเล่นใน moment แบบไหนยังไงได้บ้างจริงๆ Blacksmith แสงเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นเป็น moment การ support นะครับไม่ว่าจะเป็นการ re skill การที่แบบแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการสร้าง buff ต่างๆเนี่ยเอาไปเล่นพวกคู่กับ monster ที่ใช้ในการกด skill แบบพวกเอ่อตัวที่มันมีการถ้ากด skill แล้วมันจะเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้อย่างพวกเอ่อนกแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นตัวที่ อาจจะมี skill แบบ skill สองแรงๆอย่างพวกปอไฟอย่างเงี้ยที่มันเป็นการตีแบบ ignore def อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ได้อยู่แต่ว่าการใช้งานอาจจะไม่ได้หลากหลายสักเท่าไหร่นะครับผมต่อมานะครับผมอันนี้คือไคลแม็กเลยนะอันนี้ตระกูลของ Blacksmith เนี่ยจริงๆอ่ะมีแค่ตัวของธาตุมืดที่ผมมองว่าเก่งโคตรๆที่เหลือก็เก่งอยู่แต่ว่าไม่ได้เก่งเวอร์นะครับผมอ่ะ Blacksmith มืดเนี่ยจะมี skill ติดตัวคือ skill ที่สามครับผมคือ เพิ่มเอฟเฟกต์เอ่อเหมือนคล้ายๆกับว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ที่ลดพลังโจมตีเอ่อแล้วก็เกราะแตกนะครับแล้วก็ความเร็วที่ศัตรูได้รับเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาประมาณว่าคือเหมือนกับประมาณว่าไอ้ไอ้ buff พวกเนี้ยจะมีสถานะที่ แรงขึ้นอ่ะตัวอย่างเช่นเกราะแตกแล้วกันเนาะเกราะแตกเนี่ยก็ อ่ะเกราะสมมติเกราะแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็จะกลายเป็น แปดสิบ ทำให้ตัวของเกราะแตกตัวนี้มันก็แบบอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็ความเร็วอย่างเงี้ยถ้าแบบ slow ห้าสิบก็จะกลายเป็น แปดสิบ มันก็จะช้ามากๆนะผมเอาตัวของ Blacksmith มืดเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นการสร้างเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการเหมือนคล้ายๆว่าทำให้ rebuff แดงอ่ะมันแสดงอิทธิพลหรือเอฟเฟกต์เนี่ยมากขึ้นหรือแบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นอ่าถ้าพูดกันแบบนี้ก็ได้จะได้แล้วก็ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวมีโอกาสนะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นการหักดาบได้แล้วก็เป็นการเหมือนคล้ายๆกับเกราะแตกได้ประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่เก่งมากตัวนี้คนจะเอานิยมไปเล่นตัวของมังกรนะครับผมแล้วก็กูเลมนะฮะแล้วก็เป็นพวกทีมต่างๆในใน moment ของทีมไวๆเนี่ยได้เยอะมากส่วนมาก Blacksmith เนี่ยเขาจะใส่เป็นสามไฟนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ Blacksmith เนี่ยจะเก่งใน content การตีแบบตีบอสมาก content พี วี อี มากๆเลยแต่ว่าเรื่องการตีคนไม่ค่อยเจอนะนะครับไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ต่อมา Blacksmith อีก Blacksmith หนึ่งก็คือ Blacksmith ตัวของเอ่อ ธาตุไฟนะผม Blacksmith ไฟเนี่ยมันเก่งตรงที่ skill ที่สามนะครับผม skill ที่สามเนี่ยเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์เอ่อโจมตีนะครับผมแล้วก็พลังป้องกันนะครับแล้วก็อีกฝากความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณว่าถ้าเป็นธาตุมืดเมื่อกี้ใช่ไหมคือมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าทำให้ rebuff แดงเนี่ยมัน มันแสดงผลมากขึ้นนะครับผมแรงมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าเป็น Blacksmith ไฟเนี่ยมันทำให้ตัวของฝั่ง buff ฟ้าเนี่ยแรงขึ้นสมมติว่า damage จาก buff ดาบเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น แปดสิบห้า อะไรแบบนี้ทำให้การที่มี buff ดาบหรือมี buff พลังป้องกันเนี่ยในตัวเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับทำ damage ได้แรงขึ้นตัวของ Blacksmith ธาตุไฟเองอ่ะจะนิยมเอามาเล่นใน content การตีคนมากๆเลยนะ Guild War Six Four Arena อาร์ ที เอ สามหัวนะครับผมไปได้เยอะมากๆจริงสำหรับตัวของ Blacksmith ธาตุไฟนะฮะแล้วก็ skill สองเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวของเอ่อธาตุแสงก็คือแบบเหมือนคล้ายๆสร้าง buff ดาบได้สร้าง buff เกราะได้นะครับประมาณนั้นเป็นต้นเนาะต่อไปครับผมก็คืออีกสองตัว Blacksmith อีกสองธาตุเนี่ยผมบอกก่อนว่าไม่ค่อยเจอคนใช้งานนะครับผมแต่ถ้าจะเจอคนใช้งานมีช่วงหนึ่งที่แบบ Blacksmith ลมเนี่ยได้ความนิยมสูงมากเนาะ Blacksmith ลมนะครับผม skill ติดตัวคือหากพรรคพวกนะครับผมอ่าอย่างพวกเราเนี่ยมีในเรื่องของ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการตีเอ่อแล้วก็เกราะแตกได้อารมณ์ประมาณว่าถ้าเรามี buff ดาบอยู่บนหัวเราก็สามารถที่ทำเกราะแตกได้นั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่น่าสำคัญเออน่าสนใจและที่สำคัญคือ ตัวของน้องเนี่ยมีอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเมื่อพรรคพวกที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมถูกโจมตีจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหักดาบศัตรูลงหนึ่ง turn ถ้าเรามี buff def อยู่นะครับศัตรูมาตีเราก็จะหักดาบได้ด้วยนั่นเองนะครับ skill ที่สองเนี่ยเหมือนกันนะครับกับตัวของธาตุไฟก็คือสร้าง buff ดาบได้สร้าง buff เกราะได้ประมาณนั้นเนาะอ่ะต่อมานะครับผมก็คือตัวของ Blacksmith ธาตุน้ำอันนี้เป็น Blacksmith ที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับผมตัวของ Blacksmith ธาตุน้ำเนี่ยมันจะมี skill ติดตัวที่จะเรียกว่าก็ดีนะทุกครั้งที่ ศัตรูต้านทานเอฟเฟกต์ลดพลังนะความแม่นยำของพรรคพวกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละยี่สิบอารมณ์ประมาณว่า ง่ายๆคือประมาณว่าถ้าเราแจกในเรื่องของพวก debuff แดงไม่ติดเนี่ยแม่นยำของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่ศัตรูเออที่เพื่อนเราเนี่ยติดในเรื่องของสถานะแดงเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของเพื่อนเราเนี่ยมีมีต้านทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองตัวนี้จริงๆแอบเล่นยากหน่อยนะทุกคนอ่าสำหรับตัวของ Blacksmith ธาตุน้ำเนี่ยถามว่า skill มันดีไหมมันดีนะ skill มันดีมากแต่ว่ามันแอบจะเหมือนคล้ายๆกับว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมมาสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวอันนี้เหมือนธาตุมืดเนาะตีศัตรูทุกตัวหักดาบได้เกราะแตกได้ประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้เราเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเอ๊ะตัวของ Blacksmith ตระกูล Blacksmith เนี่ยมีตัวไหนบ้างที่น่าเล่นเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ผมให้เป็นที่หนึ่งเลยนะ Blacksmith มืดและอันดับที่หนึ่งครับแล้วก็อันดับที่สองครับ Blacksmith ไฟครับผมอันดับที่สามผมให้ Blacksmith แสงครับอันดับที่สี่ผมให้ Blacksmith ธาตุลมครับแล้วก็อันดับสุดท้ายให้ Blacksmith ธาตุน้ำนั่นเองนี่คือลำดับที่ผมมองว่าไอ้ Blacksmith น่าจะประมาณนี้นะครับผมใครที่มี Blacksmith ตัวไหนอยู่ก็ลองมารีวิวกันได้นะครับผมเผื่อแบบเหมือนกับเฮ้ยพี่ผมว่าผมเล่นธาตุน้ำเก่งนะอย่างเงี้ยมาแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ